อันนี้คืออะไรครับอาจารย์
พระสีวลีหลวงพ่อกวย
พระสีวลีพิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็ก
ราคาเล็กไหมครับ
ไม่เล็กครับราคาหลักหมื่นกลางถึงแสน
แพง เนี่ยนะ
มีนิยมกับไม่นิยม
เอานิยมก่อนนะ
นิยมจะมีบอลกลาง
นิยมจะมีลูกบอลอยู่ที่เท้า
บอลกลางเนี่ย
อ๋ออยู่กลางระหว่างเท้านี่คือพิมพ์นิยมอ่ะ
กลาง มัน เหมือนเนื้อเกิน
เนื้อเหมือนนี่คือพิมพ์นิยม
ใช่ ถ้าไม่เล่นพิมพ์มีย่ามกับไม่มีย่าม
นี่นะครับ มีย่ามกับไม่มีย่ามอันนี้
อันนี้มีย่าม
จะตาลายเลยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็คือพิมพ์นิยมเราก็จะให้ดูแวบๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่พอ
ไม่ให้ดูแบบตั้งใจ
แต่มีจุดตายก็ไปดูเอาใน Google
ไปดูเองนะอากูนะ สร้างปีอะไรครับหลวงพ่อกวย
ท่านสร้างแต่ปีหนึ่งกว่านะพระศรีวลี
ปีหนึ่งกว่าเป็นพี่
ว่าท่านทำไม่ธรรมดาท่านอัญเชิญพระศรีวลีมาด้วย
เหมือนกับที่พี่เสือเคยบอกว่า
ใช่
หลวงพ่อสีวลีท่านบอกว่าจะมาช่วยหลวงพ่อกวยใช่ไหมครับ
ถูกไง
แรกๆนี่นะบอกว่าท่านมาไปนิมิตก่อนจะมาช่วยสร้างวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ท่านก็เลยทำพระสีวลีมาก่อนองค์อื่นหรือว่ายังไงยุคนั้น ก็ยังนะ
ไม่ใช่เธอยุคนั้นคือแม่ค้าแม่ขายค้ายากมาแพงขายของยากไง
อ๋อ ขายของยากนะ
หลวง พ่ออะไรทำ ด้วยความเมตตาของท่านอะไรได้ทำขึ้นมาสีวลีให้เพราะว่าแม่ค้า แต่ทางท่านไม่ใช่ว่าเพราะ ไม่ใช่เฉพาะค้าขายอย่างเดียวนะ มีอิทธิฤทธิ์เยอะแคล้วคลาดเสน่ห์
โชคดีโชคลาภสะท้อนได้ไหมมหาสะท้อนมีไหมมนต์พระการ
ได้หมดหมดประการได้หมด
เหลือเชื่อนะพระหลวงพ่อกวยนะอันนี้คือปีอะไรนะครับอาจารย์
ปีหนึ่งกว่า 12
ปีหนึ่งกว่านะประมาณ12นะ12ถึง 21 ทำเยอะแปลกนะยุควัดชิโนรสนั่นหรือเปล่ายุคนั้นหรือเปล่า
ช่วงนั้น12ท่านทำพระเยอะมาก ช่วงเราจะปี15
ปี15เนาะก็คือก่อนยุควัดชิโนรส นี่ดูสิเนาะโอ้โหนี่นะครับมีบอลกับไม่มีบอลนะ ครับนิยมกับไม่นิยมนะจริงๆก็นิยมทั้งคู่แหละมันหายาก นะครับของท่านนะ
ก็คือเราแท้จบไงเราไม่จำเป็นว่ามี
แท้แล้วจบ นี่
ย่าไม่มี